เอามาแจกครับ ชิบหาย
เรื่องจะถ่ายรูปเหลือถ่าย story เนี่ย
ปีแรกก็ไป120,000 ล้าน นะครับปีต่อไปก็แจกครับคือเราไม่มีงบประมาณเราก็เอางบฉุกเฉินงบกลางงบแต่ละกระทรวงทบวง
ก็ไม่ค่อยได้ซื้อไม่ ได้ไปกินข้าวที่บ้านแต่มาตอนเย็นก็จะมากินตรงนี้ ให้เสร็จเลย ขนมจีนคลองวานอันนี้ขึ้นชื่อค่ะขนมจีนคลองวาน นี่คุณย่าก็มาเดิน ซื้อเลือกซื้ออาหารตอนเย็นนะคะ เลือกซื้ออาหารตอนเย็น ขนมจีนคลองวานอันนี้ขึ้นชื่อค่ะขนมจีนคลองวาน นี่คุณย่าก็มาเดิน ซื้อเลือกซื้ออาหารตอนเย็นนะคะ เลือกซื้ออาหารตอนเย็น ค่ะชิ้นละ40
เอามาแจกครับ
เหลือถ่าย story เนี่ย
ค่ะชิ้นละ40จะกินอะไรเลือกซื้อได้เลยเยอะแยะไปหมด จะกินอะไรเลือกซื้อได้เลยเยอะแยะไปหมด เนี่ยชิ้นละ40 บาท ดูพ่อค้าเขาทำ เนี่ยตอนเย็นๆที่ชายทะเลอ่าวประจวบ นะคะเขาจะมีของกินอย่างเงี้ย เยอะทุกวันถ้าใครไม่สะดวกที่จะทำเอง
ปลาหมึกปะเนี่ย
นี่มึงผมซื้อวันนั้นนะ
มา เนี่ยตอนเย็นๆที่ชายทะเลอ่าวประจวบ นะคะเขาจะมีของกินอย่างเงี้ย เยอะทุกวันถ้าใครไม่สะดวกที่จะทำเองก็เนี่ยตอนเย็นๆที่ชายทะเลอ่าวประจวบ นะคะเขาจะมีของกินอย่างเงี้ย เยอะทุกวันถ้าใครไม่สะดวกที่จะทำเองก็ จะกินอะไรเลือกซื้อได้เลยเยอะแยะไปหมด หาของกินง่ายค่ะคุณบ้านคุณย่าตอนเย็นๆนะเยอะ
ปลายปี ปีแรกก็ไป120,000 ล้าน นะครับ ปีต่อไปก็แจกครับคือเราไม่มีงบประมาณนะเราก็เอางบฉุกเฉินงบกลางงบแต่ละกระทรวงทบวงกรม
อีอ้วนนะเขาขำตั้งแต่วันนั้นแล้ว
หาของกินง่ายค่ะคุณบ้านคุณย่าตอนเย็นๆนะเยอะ หาของกินง่ายค่ะคุณบ้านคุณย่าตอนเย็นๆนะเยอะ จะกินอะไรเลือกซื้อได้เลยเยอะแยะไปหมด
ไปเอามือเปล่าลูก
นี่คุณย่าก็มาเดิน ซื้อเลือกซื้ออาหารตอนเย็นนะคะ เลือกซื้ออาหารตอนเย็น ขนมจีนคลองวานอันนี้ขึ้นชื่อค่ะขนมจีนคลองวาน ก็ มาซื้อได้เลยค่ะ พ่อจะเอาเนี่ยเหรอ
พ่อหมึกปะเนี่ย
มา ก็ไม่ค่อยได้ซื้อไม่ ได้ไปกินข้าวที่บ้านส่วนมากตอนเย็นก็จะมากินตรงนี้ ให้เสร็จเลย อันนี้บ้าบิน จะกินอะไรเลือกซื้อได้เลย เยอะแยะไปหมดประจวบก็แวะซื้อได้นะคะ เยอะมากเลย ของกินเยอะแยะ มาได้เลยค่ะ อันนี้บ้าบิน ใครมา
ปลาหมึกปะเนี่ย
มา
อีอ้วนนะเขาขำตั้งแต่วันนั้นแล้ว
ก็ มาซื้อได้เลยค่ะ พ่อจะเอาเนี่ยเหรอ
อะไรอะ
มีอะไรกันมั่ง
อะไรนะ
หอมทอด
หอมใหญ่อะเหรอ เนี่ยตอนเย็นๆที่ชายทะเลอ่าวประจวบ นะคะเขาจะมีของกินอย่างเงี้ย เยอะทุกวันถ้าใครไม่สะดวกที่จะทำเองก็ ใครมา ใครมา เนี่ยชิ้นละ40 บาท ดูพ่อค้าเขาทำ
หลังๆก็บายบาย กินบ้างกินบ้าง เรียนจัดเต็ม
จะกินอะไรเลือกซื้อได้เลย เยอะแยะไปหมด ค่ะชิ้นละ40ค่ะชิ้นละ40 หาของกินง่ายค่ะคุณบ้านคุณย่าตอนนี้เย็นนะเยอะ
ใช่ครับต้องผสมใหม่ ขอบคุณครับ
เอาหนึ่งชิ้นเท่าไหร่คะ
40 บาทครับ
เอาชิ้นหนึ่งค่ะ
บ้าบินมะพร้าวอ่ะ ตั้งแต่วันนี้แรกๆก็จะตื่นเต้นหน่อยพูดนะ
ปีแรกก็ไป120,000 ล้าน นะครับปีต่อไปก็แจกครับคือเราไม่มีงบประมาณเนี่ยเราก็เอางบฉุกเฉินงบกลางงบแต่ละกระทรวงทบวง